มาให้ลวนลามเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองอันดับแรกทางก่อนไล่เรียงไปเลย
สวัสดีครับ ชื่อบอมแบมครับผม
สวัสดีครับคิมมอนครับ
สวัสดีครับฟีฟ่าครับ สวัสดีครับแบงค์ครับ
โอ้โห Part Time The Series ออกอากาศ
อ่า สิบสอง มีนาคมนี้ฮะ
สิบสองมีนาคมนี้รู้กันอยู่แล้วแหละแฟนคลับเขาก็ต้องรอกันแน่นอน
ใช่แล้วครับผม
อ่าคิมมอน
ครับ
เรื่องราวเป็นยังไง
อ๋อ เรื่องราวของ
เรื่องราวคือตื่นมาแล้วก็ขึ้นเครื่องมาที่เชียงใหม่
อ๋อ อันนี้คือเรื่องราวของเราครับ
ไม่ใช่สิ Part Time The Series สิ
ผม ครับเรื่องราวของ Part Time The Series ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Part Time ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่งครับที่มีความฝันนะครับที่อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือออกไปทำงานพาร์ทไทม์หาเงินด้วยตัวเองเพื่อส่งตัวเองเรียนอะไรอย่าง
เช่น
นี่
เงี้
อ๋อ
อันนี้เป็นแค่เรื่องย่อแต่เด็ดๆนี่วันนี้พิเศษจัดมาให้ชาวเชียงใหม่ก็เตรียมเพลงมาด้วย
ยครับผม ใช่
ร้องเพลง
ร้องเพลง
แล้วจะฟังออกเหรอ
ใช่ครับเออจะฟังได้หรือเปล่า
จะฟังได้ไหมเขาไม่ใช่นักร้องไม่ใช่เหรอ
คือ ไม่เราไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามนะ
เป็น
แต่ไหวไหมอ่ะ
แต่เราแต่เราไม่ดูถูกแต่เราคิดอย่างนั้นนะคะ
เพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกนะครับของพวกเราสี่คนเลยจริงๆ
อ๋อซิงเกิลแรก เหรอ
เต็มๆ
ใช่
Part Time The Series อ่ะเดี๋ยวให้กำลังใจกันด้วยนะครับพบกับเสียงเพราะๆจากน้องๆทั้งสี่คนเลยนะ